สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นี่เลยค่ะ มากับป้ายบอกทางเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 8 นะคะเพื่อนๆ 8 ตุลาคมนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะเพื่อนๆ ก็มีนักท่องเที่ยวมากเลยค่ะ อาทิตย์นี้นักท่องเที่ยวก็มาเยอะเลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ เราก็ตั้งใจจะมาไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะขึ้นไปเที่ยวข้างบนนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะเพื่อนๆ ไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะขับรถไปบนเขาใหญ่กันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะมานี่ก็มาถึงจุดชมวิวกม.30 ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากค่ะ วิวสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากชมวิวกม.30 แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็มาถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะเพื่อนๆ ก็จะมากินข้าวที่ครัววนาลีนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ยังไม่ได้บอกเพื่อนๆเลยว่าวันนี้เป็นวันที่ 8 นะคะ วันอาทิตย์ที่ 8 ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เมนูกะเพรานะคะ กะเพราไก่ไข่ดาวค่ะเพื่อนๆ อาหารจานโปรดนะคะ กินเมื่อไรก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ
เราเนี่ยต่ำๆเนี่ยมันวิ่งมัน
ร้านเดียวกันไหมคะ ร้านเดียวกันไหม
ร้านเดียวกัน
เอาอันนี้
อย่างเดียวเหรอคะ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
30ค่ะ เอาพริกเกลือไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
ไม่ใช้เม็ดไหมเอาเม็ดไหม เม็ดด้วยเนาะ
กินข้าวอิ่มแล้วก็ซื้อผลไม้มานั่งกินนะคะเพื่อนๆ ซื้อเมลอนมานั่งกินค่ะเพื่อนๆ ก็มานั่งอยู่บริเวณด้านข้างศูนย์บริการนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็นั่งดูต้นไม้ กินไปดูต้นไม้ไปชมวิวไปค่ะเพื่อนๆ ความร่มรื่นของต้นไม้นะคะ บรรยากาศเย็นสบายค่ะเพื่อนๆ นั่งเพลินๆไปค่ะ
มีสองทางเพื่อนๆ ไปน้ำตกกองแก้ว ไม่รู้ไปทางไหน มาครั้งแรก เดี๋ยวเราจะลองไปทางนี้นะคะ ตามที่เขาไปกัน ตามที่นักท่องเที่ยวเขาเดินไปกันเนาะ ไป ได้ยินเสียงแล้วเพื่อนๆ เสียงน้ำตกดังเลย ลองไปดูนะ
นี่เราก็เดินตามนักท่องเที่ยวท่านอื่นไปนะคะเพื่อนๆ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำตกกองแก้วไปทางไหนนะคะเพื่อนๆ ก็ตามๆเข้าไปค่ะ คือบริเวณนี้ก็จะชุ่มชื้นไปด้วยน้ำนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เวลาเดินก็ต้องระวังนิดนึงค่ะเพื่อนๆ ทางก็จะมีลื่นบ้างนะคะ ต้องค่อยๆเดิน แต่บรรยากาศร่มรื่นชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดี ได้ฟีลเดินป่าเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ พอเดินเข้าไปใกล้ๆก็ เสียงน้ำก็จะดังมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำตกกองแก้วตรงนี้เราก็ไม่ทราบจริงๆนะคะเพื่อนๆว่า จริงๆแล้ว เป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะเพื่อนๆยังไม่ได้ ศึกษาเข้าไปดูเลยค่ะเพื่อนๆ แต่นี่คือบรรยากาศ ที่เราไปวันนั้นนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นสะพานแขวนนะคะ
ก็จะเป็นสะพานอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ
สะพานแขวน
จะมีนักท่องเที่ยว เยอะแยะเลย
ทางเดินศึกษาธรรมชาติบริเวณด้านหลังของศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ
ว้าว
เจอทากไปหลายตัวแล้ว อันนี้นี่ทางไปทะลุศูนย์ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ไกลไหม
ไม่ไกลค่ะ ระวังลื่นนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นถนนโค้งนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ วิวถนนโค้ง มีหลายจุดนะคะ แต่เรามา หยุดถ่ายวิวอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นระหว่างทางที่เราจะไปผาเดียวดายนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ จะไปผาเดียวดายค่ะ ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ ผาเดียวดาย พอดีเป็น จังหวะช่วงที่เจ้าหน้าที่เขาจะลงไปประจำจุด บริการนักท่องเที่ยวพอดีนะคะเพื่อนๆ ก็เดินตามเข้าไปค่ะ ก็ เจ้าหน้าที่ก็อัธยาศัยดีค่ะ ทางเดินลงสะดวกมากเลยนะคะเพื่อนๆ ระหว่างทางก็เต็มไปด้วยต้นไม้นะคะ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้ อากาศปลอดโปร่งนะคะ ได้มาเที่ยวแต่ละครั้งก็บรรยากาศจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะเพื่อนๆ ธรรมชาตินี่สวยงามจริงๆ เดินก็ต้องระวังด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ทางเดินสะดวกมากจริงๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็มาถึงแล้วนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ วิวสวยไหม วิวสวยมากเลยวันนี้ มองเห็นไกลมากเลยค่ะ ภูเขาต้นไม้ ก็มานั่งชมวิวสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ครั้งแรกที่มาผาเดียวดายค่ะเพื่อนๆ เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ สองล้อมาคนเดียวนะคะ เพื่อนๆเห็นเส้นเหลืองที่ขีดไว้ไหมคะ ห้ามเดินออกไปนอกเส้นเหลืองนะคะ เพื่อนๆเพื่อความปลอดภัยค่ะ นะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะวันนี้ มองเห็นวิวสวยงามมากเลยค่ะ บริเวณนี้ก็จะมีป้ายคำเตือนติดไว้นะคะเพื่อนๆ มาเที่ยวก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะก็ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะคะเพื่อนๆกลับขึ้นไปข้างบนค่ะ ทางเดินลงกับทางขึ้นจะคนละทางกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้สะดวกแก่การเดินของนักท่องเที่ยวค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จะกลับลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ผ่านศาลเจ้าปู่เขาเขียวค่ะเพื่อนๆ ก็ไหว้ศาลเจ้าปู่เขาเขียว ตอนนี้ก็ขับลงมาแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ไม่ได้ขึ้นไปผาตรอมใจนะคะ ผาตรอมใจก็อยู่ถัดจากผาเดียวดายขึ้นไป 600 เมตรค่ะเพื่อนๆ วันนี้เลยไม่ได้กินข้าวไข่เจียวนะคะ เพราะว่าตอนที่เราขับลงมานี่ก็ 4 โมงเย็นแล้วค่ะเพื่อนๆ 4 โมงเย็น นี่ก็ระหว่างทางนะคะ บรรยากาศนะคะ ต้นไม้สองข้างทาง บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงอ่างเก็บน้ำสายสนนะคะ แวะถ่ายบรรยากาศตอนเย็นให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศสวยงามมาก ลมเย็นสดชื่นมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะคะเพื่อนๆ ตกเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมคะฝนตกนะคะ เริ่มตกแล้วค่ะเพื่อนๆ
ฝนตก
วันนี้สนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆขับรถตากฝนตั้งแต่ตลาดกุดคล้ามาเลยนะคะ
ตากฝนตกนะ แวะซื้อข้าวมันไก่
ตกแรงมาก
ไก่สองห่อ
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุดตกเลยค่ะ แวะซื้อข้าวมันไก่ที่ตลาดนะคะ
ลุย
ตอนนี้ฟ้ามืดนะคะ
ขับลุยมาเลยค่ะเนี่ย
ฝนยังไม่หยุดเลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ ขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ